ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผม Diver green ch คนเดิมนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ย โอ้โห เราเพิ่งไปอัปเดต Line Rangers มาครับ โทษนะครับผม ก็เพิ่งไปอัปเดต Line Ranger ใหม่มานะครับ ก็เป็น 4.5.0 นะครับ ยังไม่เป็นซีซั่นฮะ เนี่ย ตรงมุมขวาล่างเนี่ยนะครับ เวอร์ชัน 4.5.0 นะครับ ส่วนสิ่งที่มันอัปเดตเนี่ย ก็คือแบบอัปเดตเยอะมากครับท่านผู้ชม ทั้ง stage หลัก stage พิเศษ แล้วก็อัปเดตรูปแบบหลายอย่างครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ก็ซื้อ AP ไว้ก่อนนะ ครับผม ก็มันแจกมา 50 ruby นะครับ แล้วก็อะไรอีกดี อ่ะ อันนี้ไม่มีรูปแบบเปลี่ยนนะครับ รูปแบบที่เปลี่ยนก็คือ นี่ครับ กาชานะครับ นี่ เท่ขึ้นไหม โอ้ ผมว่าสวยขึ้นนะ สวยขึ้นเยอะเลย เนี่ย ดูดิ ทั้งกาชาทั้งเกียร์นะครับ สวยขึ้นนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็น่าจะไม่ต่างอะไรกับอันเดิมฮะ ซึ่งผมได้ไปดูคลิปของพี่กองแกง Channel มานะ ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นมิกุหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็น่าจะเป็นมิกุแหละ แล้วเขาบอกว่ามันมา6ตัวด้วย หรือว่า9ตัว ช่างมันเถอะครับ ก็นั่นแหละ อย่างที่2ครับ ก็คือที่มันอัปเดตใหม่ก็คือ PVP ครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตนะว่า PVP อัพอะไร อัพดูดีๆฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 1,700 ใช่ไหม มันก็จะเจอแต่คนระดับเดียวกัน ดู ระดับเงิน 1,700 อยู่ระดับเงิน คิดดูดิทุกท่าน 1,700 นี่ระดับเงินเหรอ ปกตินี่มันต้องแพทระดับแต่ปกติมันต้องอยู่ทองหนึ่งมันต้องอยู่ทองหนึ่งแม่นก็เพชรแพลตินัมประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ แค่บอกไว้ก่อน แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ตรงทีมครับ ตรงทีม ทีมก็อัปเดตใหม่นะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่3ทีมด้วยกันนะครับ อันนี้คือ3ทีม ก็คือแต่ละทีมเนี่ย เราจะจัดไว้ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ นี่ผมอยากจะเอาโคนี่มาใส่ไว้ในทีมนี้แทนตัวนี้แล้วกันนะแป๊บ <laughs> ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่แหละก็คือที่มันอัปเดตใหม่ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ผมจะไปทำการเล่นให้ดูนะ ครับผม แป๊บหนึ่งนะพี่ฟัสใจเย็น แล้วก็ stage พิเศษครับ เดี๋ยวไปเล่นเลยนะ มันมีระดับความง่ายแล้วก็ง่ายแล้วก็ปกติยากถึงนรกนะครับ ลุยด่าน6นรกไปเลย เนี่ยเรือดำน้ำดูดิ เอาเรือดำน้ำมาแจกกันอย่างนี้หรอ เอาเรือดำน้ำมาแจกกันอย่างนี้หรอ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยเพื่อนถึงเลเวล42ผมว่าแหละไม่อัพเวลง่ายชัวร์ๆ <laughs> แต่ก่อนนี่คือไม่กระดิกอะ ขอกันตัวไว้ก่อน หูเสือขาว เสือขาวตีแทบไม่เข้าอะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเล่นเองนี่ก็เกมยื้อพอสมควรครับ เอาเพื่อนมาช่วยก็จะเร็ว ถ้าว่าเป็น2เท่าเลยทีเดียว นะครับผม นี่ ฆ่าไปดิ คูณ2ไปเลย จังหวะนี้ คูณ2ไปเลย โอ้แหลกชิบหาย จิ้ว โอ้ฐานถือว่าฐานอ่อนนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะโหดเลย ไม่ได้ตัวโหดดิ ฐานอะยึดยากนะครับผม ได้190,000เวลอัพเร็วนะอัพเร็ว ว้า แต่ก่อนนี่จำได้ว่าดาวมันไม่ได้เป็นสีฟ้าหรือเปล่า มันเพิ่งมาเปลี่ยนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ นะ ลูกบาศก์เวทมนต์ก็ ไม่น่าจะยากแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวไม่โชว์เพื่อนเลยเนี่ย เนี่ยปล่อย <laughs> กูแพ้ขึ้นมาทำยังไงวะเนี่ย นี่ปล่อยไปเดปล่อยไปเดของเขิงอะไรไอเทมผมไม่ใช้ บอกเลย ไอเทมอะไม่ใช้ นี่ อุ้ย เสือขาวตีทีเดียวได้เลยเนี่ยถ้ามา2ตัว โอ้โห และลูกบาศก์ที่เคยแสงโคตรยาก เดี๋ยวนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ง่ายง่ายพอสมควรเลย นะครับท่านผู้ชม อ๋อ อ๋อ จับไปเด้ จับไป ว่ะท่านผู้ชมผมลืมเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงผมไม่ได้ยินเสียงเพลง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้ยเอายังไงดีเอาเสียงเกมลงดีกว่า เนี่ยเอาเสียงเกมลงเลย นะครับผม เพราะว่าเสียงเกมนี่ค่อนข้างจะรบกวนเลยนะครับในการพูด หรือว่ากูจะ ทำคลิปใหม่เลยวะแม่งไม่เอาดีกว่าขี้เกียจละ นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ stage หลัก stage หลัก ปิ้วปิ้วเปิลไม่มีแล้วเสียงนะฮะ มา เราก็อยู่ที่ด่านนี้นะครับแดนร้างแห่งขวากหนาม ขวากหนามนี่คุ้นๆนะ อะไรอะ ไปเด คือด่านที่ผมผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างยากเลยนะครับ stage หลักนี่ยากอยู่แล้วอะแต่ว่าของรางวัลให้มันที่มันให้อะดูดิ มันให้ไอ้นักสืบไว้มา จัดไปดิ จัดไปเลยเสือขาว เจอเสือขาวแล้วตายเหรอ ไม่น่าโหดเท่าไหร่นะ เจอเสือขาวแล้วตาย นะครับผม อัดฐานไปดิ ปล่อยตัวอัดฐานไปดิ นะ มา เอ้ยค่อนข้างง่ายค่อนข้างง่าย นี่ อุ้ย อุ้ย ได้ไว้เฉยเลย รู้สึกดีใจ เหรอ ดีใจ นะครับก็น่าจะผ่านไปได้ไม่ยากนะเฮ้ยอะไรเนี่ย มีอันนี้ด้วย อ๋อเป็นที่ดูว่าเราได้สมบัติครบหรือยัง ประมาณนั้นครับก็ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับก็ในวันนี้ก็สำหรับผม Diver green Channel ก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายนะฮะโอเคไปละเพื่อนฝูงโย่บ๊ายบาย
Beautiful, young and free. 사랑도 이제는 날 것 같아. 숨기진 않아. Beautiful, young and free. 하고 싶은 걸 다 보여줄게. 기다리.